มากั๋นตี้เรื่องของก๋านจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเต้าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งราชวงศ์จักรีเจ้า งานจะมีขึ้นวันตี้ 14 มกราคม แต่ละจังหวัดเปิ้นก็กำหนดสถานที่ในก๋านจัดงาน กำหนดวันเวลาในก๋านจัดงาน ในส่วนของจังหวัดพะเยาเฮาเจ้า กำหนดวันตี้ 14 มกราคม วันอังคารหน้านะ เริ่มตั้งแต่เจ๊านะเจ้า จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ แล้วก็พิธีทำบุญตักบาตรถวายเป๋นพระราชกุศลเจ้า โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะเจ้า จะเป๋นประธานในพิธีเนาะ เริ่มตั้งแต่ 7 โมงกะ หมู่เฮาตี้จะไปร่วมงานกะไปพร้อมกั๋นยังสถานที่จัดพิธีก็คือวัดพระเจ้าตนหลวง หรือว่าวัดศรีโคมคำนะ บ่ดีไปผิดนะเจ้า ส่วนใหญ่เฮาจะไปกั๋นตี้อัน เองก็ศาลาประชาคมเนาะ แต่ว่างานนี้เปิ้นจะจัดกั๋นตี้วิหารหลวง วัดพระเจ้าตนหลวงนี่เองนะ ประมาณ 7 โมงเกิ่งนะเจ้า ท่านประธานในพิธีก็ถึงสถานที่ จากนั้นก็เริ่มประกอบพิธีเจ้า เสร็จจากก๋านประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป๋นพระราชกุศลแล้ว ก็จะมีก๋านประกอบพิธีตางศาสนามหามงคลถวายเป๋นพระราชกุศล เช่นเดียวกั๋นกับหลังจากตี้อันประกอบพิธีตังอันนี้เสร็จเรียบร้อยนะเจ้า พิธีทำบุญตักบาตรเสร็จเรียบร้อยก็มาประกอบพิธีตางศาสนานะ ก็ 8 โมงเป๋นต้นไป เถิงประมาณสัก 9 โมงป๋ายเนาะ เถิงประมาณสัก 9 โมงป๋าย 10 โมงเนี่ย นี่ก็ขอเชิญปี้น้องพุทธศาสนิกชนนะเจ้า ขอเชิญบรรดาข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจต่างๆ ทหาร ตำรวจเนาะ ไปร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกั๋นเจ้า สำหรับก๋านแต่งก๋าย ตางจังหวัดก็ได้แจ้งมาแล้วว่าต้องแต่งก๋ายแบบไหนจะใด ก็คือถ้าเป๋นข้าราชการ ข้าราชการพลเรือน พนักงานรัฐวิสาหกิจ แต่งเครื่องแบบปกติขาว บ่ใส่หมวกเจ้า แต่ถ้าเป๋นทหาร ตำรวจก็แต่งเครื่องแบบปกติขาว บ่ใส่หมวกเหมือนกั๋น พร้อมกระบี่และถุงมือ ส่วนประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด ชุดไทยอมรินทร์โทนสีเหลือง องค์กรเอกชน นักเรียน นักศึกษาต่างๆ ถ้าจะไปร่วมงานก็แต่งเครื่องแบบต๋ามสังกัดนะเจ้า หรือว่าชุดไทยอมรินทร์โทนสีเหลือง ถ้าเป๋นจิตอาสาไปร่วมงานในครั้งนี้ก็ใส่ชุดจิตอาสา แล้วก็ถ้าเป๋นปี้น้องประชาชนทั่วไปก็ชุดสุภาพนะ อาจจะโทนออกเหลืองๆ อี้เป๋นต้นเนาะ ส่วนพระสงฆ์ในพิธีใจ๊พัดยศนะ ถ้าเป๋นผู้หญิงถ้าแต่งชุดขาวนี่นะเจ้า เปิ้นว่าถ้าผมยาวประบ่านี่นะ มันอาจจะบ่เห็นอินทนูอย่างเงี้ยเนาะ เปิ้นก็บอกว่าขอหื้อรวบปลายผมหื้อเรียบร้อยนะเจ้าเนาะ แล้วก็ทรงผมก็ทำหื้อมันดูดีนะ ห้ามใส่เจลใส่หยังตี้เหมือนว่าคล้ายๆ ผมเปี๊ยะ ต๋ามสมัยนิยมบ่ได้นะเจ้า ขอสักวันนึ่งเนาะ วันตี้ 14 มกราคมเจ้า นี่เป๋นก๋ำหนดก๋าน ก๋านจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเต้า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั่นเอง ในส่วนของจังหวัดพะเยา saojee ก็เอาข้อมูลข่าวสารมารายงานบอกกล่าวหื้อกับ ท่านผู้ฟังป้อแม่ปี้น้องได้รับรู้นะเจ้า ในส่วนของภาพรวมทั่วประเทศเนาะ ภาพรวมทั่วประเทศ ก็รัฐบาลก็เชิญชวนหน่วยงานภาครัฐ เอกชน ประชาชนจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ อย่างเช่น การตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมสาทิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และก็ตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมเครื่องราชสักการะ รวมทั้งประดับผ้าระบายสีเหลืองและผ้าระบายสีขาว ต๋ามหน่วยงานอาคารบ้านเรือน ต้องไปดูว่าเปิ้นหื้อมีก๋านจัดตั้งโต๊ะหมู่จาใดนะ เข้าไปดูได้นะเจ้า เข้าไปดูตี้อัน อาจจะดูต๋ามกูเกิลก็ได้ เปิ้นตึงขึ้นเนาะ ในระบบอินเทอร์เน็ตว่าจัดแบบไหนจาใด หรือว่าตางกระทรวงมหาดไทยเปิ้นคงจะมีแบบตั๋วอย่างอย่างเงี้ยเนาะ ส่งมาหื้อหน่วยงานสังกัดต่างๆ นะเจ้า ได้มีก๋านจัดตั้งโต๊ะหมู่เนาะ เพื่อหื้อเกิดความถูกต้องนั่นเองเจ้า ส่วนก๋านจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และสาธารณกุศลก็พร้อมกั๋นนะเจ้า พร้อมกั๋นทั่วประเทศ เริ่มสัก 7 โมง 7 โมงเกิ่งเนาะ เสร็จเรียบร้อยก็มีก๋านประกอบพิธีตางศาสนา ส่วนกลางจัดตี้ท้องสนามหลวงกรุงเทพฯเจ้า ส่วนภูมิภาคจัดตี้สถานที่ตี้แต่ละจังหวัดกำหนด เพื่อแสดงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และถวายเป็นพระราชกุศล ส่วนกิจกรรมแหมหกเจ็ดกิจกรรม เดี๋ยวก็จะทยอยเอามารายงานหื้อท่านผู้ฟังป้อแม่ปี้น้องได้ฮับฮู้ฮับฟังกั๋นในช่วงเวลาต่างๆ นั่นเองเจ้า